คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องคุณอยู่ แต่คุณไม่เห็นหน้าเขาไหม หัวใจเต้นแรงลมหายใจหยุดชั่วขณะ เสียงกระซิบในความมืดทำให้คุณสงสัยว่า คุณจะรอดจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ ความเงียบรอบตัวไม่ใช่ความสงบ มันคือสัญญาณว่าบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามา คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความจริงที่น่ากลัวที่สุด ฉันยืนอยู่ริมทางเดินที่มืด ลมหนาวพัดผ่านร่างกายของฉันอย่างไม่ปราณี แสงไฟถนนสลัวจนทำให้เห็นเงาที่โยกเยกบนพื้น เสียงก้าวเท้าของฉันก้องในความเงียบ ฉันเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับจ้องฉันอยู่ หัวใจของฉันเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากกอก กลิ่นชื้นของดินกับใบไม้ทำให้เส้นประสาทของฉันตึงเครียด ฉันได้ยินเสียงหายใจเบาๆอยู่ข้างหลัง ฉันหันกลับช้าๆพร้อมกับรู้สึกว่ามือของฉันเย็นเฉียบ ทุกอย่างดูเหมือนจะค้างอยู่ในชั่วพริบตา เสียงหายใจนั้นใกล้เข้ามาทุกที ฉันรู้สึกถึงลมหายใจร้อนผิวหลังของฉัน ฉันไม่สามารถขยับร่างกายได้ ใบไม้ที่พื้นถูกเหยียบอย่างช้าๆ ความมืดรอบตัวหนาทึบเหมือนจะกลืนฉันเข้าไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่มีใครเห็น เสียงนั้นดังก้องในหัวของฉัน ฉันค่อยๆหมุนตัวโดยไม่รู้ตัว และในจังหวะนั้น ฉันเห็นเงาที่ไม่มีใบหน้า มันยืนอยู่ใกล้ฉันมากจนฉันรับรู้ถึงลมหายใจของมัน อากาศรอบตัวฉันเย็นเฉียบจนเหมือนถูกดูดออกไป ฉันกำมือแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือของฉัน ความรู้สึกไม่สบายใจพุ่งขึ้นมาจนแทบควบคุมไม่ได้ เงานั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในอกของฉัน หัวใจของฉันแทบหยุดเต้น แล้วฉันก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนั้นเหมือนกระซิบชื่อของฉัน และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าเวลาถัดไปจะยากลำบากยิ่งกว่านี้ ฉันยืนนิ่งไม่กล้าหายใจ แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมฉันยืนนิ่งไม่กล้าหายใจ แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านกิ่งไม้สูง ฉายลวดลายแปลกประหลาดบนพื้นดิน ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าของฉัน เหมือนโลกกำลังสั่นไหวอย่างช้าๆ ลมหายใจที่อยู่ข้างหลังฉันหนักและร้อน มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจนั้นตรงท้ายทอยของฉัน หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะทะลุออกมา ฉันพยายามขยับเท้า แต่เท้าของฉันเหมือนถูกยึดไว้กับพื้น เสียงหอบหายใจนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีบางสิ่งกำลังก้าวเข้ามาใกล้ฉัน อากาศรอบกายของฉันเริ่มเย็นจัด ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนผ่านเส้นผมของฉัน ฉันอยากจะร้อง แต่เสียงไม่ออก ความกลัวเริ่มคลานขึ้นมาจากใต้ผิวหนังของฉัน มันเริ่มกัดกร่อนทุกความคิดของฉัน ฉันสามารถได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังชัด แต่มันไม่ใช่เสียงเดียว มีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่ดังก้องอยู่ในหัวของฉัน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันแหลมคมและชวนให้ขนลุก ฉันพยายามหันหน้าหนี แต่ร่างของฉันไม่ตอบสนอง เหมือนมีเงาที่มองไม่เห็นกำลังกดทับอยู่บนไหล่ของฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากด้านหลัง ฉันแทบจะล้มลง เสียงหอบหายใจค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่แหบแห้งและเย็นยะเยือก มันทำให้ขนที่หลังคอของฉันลุกชัน ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่มากขึ้นบอนอกของฉัน เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบแน่น ฉันพยายามขยับปากเพื่อพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา มันเหมือนกับว่าคำพูดของฉันถูกกลืนหายไปในความมืด เสียงหัวเราะค่อยๆลดระดับลง และกลายเป็นเสียงกระซิบต่ำ เสียงนั้นพูดซ้ำคำเดิมอยู่ในหัวของฉัน คำพูดที่ไม่ได้มีความหมายชัดเจน แต่กลับสร้างความหวาดหวั่นจนฉันแทบลืมหายใจ ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนน้ำแข็งกำลังก่อตัวบนผิวหนังของฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่แรงขึ้น ราวกับว่าฉันถูกดึงเข้าไปในความมืด ฉันพยายามจะหลับตา หวังว่ามันจะหายไปเมื่อฉันเปิดตาอีกครั้ง แต่เมื่อฉันเปิดตา ฉันกลับเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น มันอยู่ตรงหน้าฉัน เงาไม่มีใบหน้า ดวงตาที่ว่างเปล่า มันจ้องมองฉันด้วยความนิ่งเงียบ ราวกับว่ามันกำลังอ่านความคิดของฉันอยู่ ลมหายใจของฉันหยุดชะงัก ฉันรู้สึกถึงแรงเย็นที่พุ่งเข้ามาในอกของฉัน มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อย ไม้ยมก เหมือนกับว่ามันกำลังกัดกร่อนวิญญาณของฉัน ฉันพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายของฉันไม่ยอมเคลื่อนที่ เหมือนว่าฉันถูกตรึงไว้กับพื้น ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่ปะทุขึ้นในทุกเส้นประสาท มันเจ็บปวดและน่ากลัวอย่างไม่อาจอธิบาย ฉันได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น มันเป็นเสียงฉันเอง แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของฉัน มันลึกและแหบ เหมือนเสียงนั้นไม่ได้อยู่ในโลกนี้ เสียงนั้นพูดคำเดียว คำที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ คำนี้ซ้ำไปซ้ำมาในหัวของฉัน เหมือนมีใครกำลังขู่ว่าจะพังทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันไม่อาจหาความหมายของคำนี้ แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากได้ยิน ลมที่พัดผ่านรอบตัวของฉันเริ่มแรงขึ้น เหมือนพายุกำลังก่อตัวขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ ใบไม้และกิ่งไม้สั่นไหวอย่างรุนแรง ฉันรู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจมองเห็น มันพุ่งเข้าหาฉันอย่างไม่มีหยุดหย่อน ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่เพิ่มขึ้นจนฉันแทบไม่สามารถหายใจ หัวใจของฉันเต้นแรงและรวดเร็ว มันเหมือนจะระเบิดออกมาในไม่ช้า ฉันพยายามจะขยับปากเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ แต่สายลมและเสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นกำแพงกั้นเส้นเสียงของฉัน ฉันยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่สามารถทำอะไรได้ ร่างกายของฉันเย็นเฉียบจนเหมือนถูกแช่แข็ง และในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้าย มันดึงฉันเข้าหาความมืดอย่างไม่ปราณี ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถหันกลับไปมองสิ่งที่ตามฉันมา แต่ฉันก็ไม่สามารถทิ้งมันไว้เบื้องหลังได้เช่นกัน สิ่งที่อยู่ข้างหลังฉัน มันกำลังก้าวเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ ฉันยังคงยืนนิ่ง ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ และในใจของฉัน มีคำถามหนึ่งที่ดังก้องอยู่เสมอ สิ่งที่กำลังก้าวเข้ามา มันคืออะไร และเวลาถัดไป จะเลวร้ายยิ่งกว่านี้เพียงใด เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปตามความมืดและความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้น ฉันยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด หัวใจยังเต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ แต่แล้วลมหายใจที่หนักและร้อนนั้นค่อยๆเบาลง เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบจางหายไป ความมืดรอบตัวฉันเริ่มสว่างขึ้นอย่างช้าๆ แสงจันทร์สาดส่องลงบนใบไม้และกิ่งไม้ ฉันค่อยๆหันตัวกลับ และพบว่าร่างที่ไม่มีใบหน้านั้นค่อยๆละลายไปกับเงามืด ความเย็นจัดที่ร่างกายของฉันรู้สึกก็อ่อนลง ฉันสูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกว่าร่างกายกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หัวใจของฉันเริ่มเต้นเป็นจังหวะปกติ ฉันก้าวออกจากความมืดนั้นอย่างระมัดระวัง สายลมเย็นพัดผ่านทำให้ฉันรู้สึกสงบขึ้นเล็กน้อย ทุกเสียงรอบตัวกลับคืนสู่ความเงียบที่ธรรมชาติ ฉันมองไปข้างหน้า ถนนและต้นไม้ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ฉันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจของตัวเอง ความกลัวยังอยู่แต่ฉันรู้วิธีที่จะควบคุมมัน ฉันก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยความระมัดระวังแต่มั่นคง รู้ว่าทุกเรื่องราวมืดมนจะต้องจบลง และทุกรุ่งอรุณใหม่จะนำความสงบกลับมา ฉันหยุดยืนมองท้องฟ้าที่สว่างขึ้น หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งใจ ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง เรื่องราวสิ้นสุดลงด้วยความสงบ แต่บทเรียนแห่งความกลัวและความเข้มแข็ง จะติดอยู่ในใจของฉันตลอดไป